สุดยอดการต่อสู้ ตอนที่สามร้อยสี่สิบหก ตงเชียนชิวทะลุทะลวง หลานซวนหยูเกือบจะแน่ใจว่าอย่างน้อยในบันทึกเกี่ยวกับสัตว์วิญญาณโบราณที่เขาอ่านไม่มีการดำรงอยู่ดังกล่าว เชียนเล่กล่าวว่าไม่ข้าไม่ได้พูดถึงมันเป็นเหรียญเก็บและกระเป๋าลองคิดดูสองสิ่งนี้สามารถเก็บสิ่งมีชีวิตไว้ได้อย่างน้อยหลายหมื่นปี หากมากกว่านั้นนี่เป็นสมบัติล้ำค่าอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ที่เจ้าบอกว่ามันคุ้มค่า ตาของหลานซวนหยูสว่างขึ้นใช่เชียนเล่พูดถูกเราต้องรู้ว่าทุกวันนี้แม้ว่าสิ่งของต่างๆจะถูกเก็บไว้ในอุปกรณ์เก็บวิญญาณสมัยใหม่แต่ก็ไม่มีใครสามารถเก็บสิ่งมีชีวิตได้ กล่าวอีกในหนึ่งอุปกรณ์วิญญาณโบราณนี้ล้ำหน้ากว่าอุปกรณ์สมัยใหม่หรือมีค่ามากกว่า หากการมีอยู่ของมันทำให้อุปกรณ์เก็บวิญญาณสมัยใหม่สามารถวิวัฒนาการได้มูลค่าของสิ่งนี้ก็ไม่สามารถวัดได้ด้วยเงิน เจ้าอ้วนข้าไม่เคยยอมรับใครแต่วันนี้ข้าต้องคำนัดเจ้าเมื่อพูดถึงเรื่องธุรกิจมันสมเหตุสมผลแต่สัตว์ตัวน้อยตัวนี้ละหลานซวนหยูกล่าว เชียนเล่กล่าวว่าออกไปก่อนแล้วเราต้องหาวิธีที่จะคิดออกว่ามันคืออะไรประวัติของสถาบันเช็คสามารถสืบย้อนไปถึง สามหมื่น ปีที่แล้วอาจจะมีบางบันทึกที่เกี่ยวข้องพรุ่งนี้ไปหาอาจารย์กัน หลานซวนหยูโบกมือและพูดว่าอย่าเพิ่งนำมันออกไปก่อนมันอยู่มาหลายปีแล้วและอาจเป็นเพียงการพึ่งพาสมบัติทั้งสองนี้เท่านั้น ถ้าออกก็ตายแล้วเราจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าสมบัติทั้งสองนี้สามารถเก็บสิ่งมีชีวิตไว้ได้นานหลายปี ใส่กลับเหมือนเดิมแล้วเราจะหาอาจารย์มาตรวจสอบในวันพรุ่งนี้ไปพบคณบดีโดยตรงคณบดีควรมีความรู้ ใช่ใช่ช่างคิดเหมือนกันพรุ่งนี้ไปที่นั่นแต่เช้าแล้วโดดเรียนเชียนเล่ตอนนี้ใจร้อนจริงๆการประมูลวันนี้ค่อนข้างน่าตื่นเต้นสำหรับพวกเขามีสมบัติสวรรค์และปฐพีมากมายที่มีประสิทธิภาพสำหรับการฝึกฝนแต่มีเงินจำกัดจึงไม่กล้าซื้อแต่ถ้าพวกเขามีเหรียญของรัฐบาลกลางเพียงพอสำหรับการสนับสนุนพวกเขาทุกวัน ผลไม้เกรดสมบัติสวรรค์และโลกเพื่อบำรุงร่างกายของพวกเขาเพียงแค่จินตนาการว่ามันเป็นพวกเขาสามารถเห็นว่าการการฝึกฝนของพวกเขาจะเร็วแค่ไหน หลังจากปิดผนึกถุงใหม่แล้วใส่กลับเข้าไปในเหรียญเก็บเชียนเล่ค่อยใส่กลับเข้าไปในกระเป๋าหน้าอกของเขา จากนั้นบอกลาหลานซวนหยูและกลับไปที่หอพักด้วยตัวเองแต่เขารู้สึกว่าเขาอาจจะนอนไม่หลับในคืนนี้เพราะเขาตื่นเต้นเกินไปจริงๆหลังจากส่งเชียนเล่ออกไปหลานซวนหยูก็รู้สึกมีความสุขสำหรับเขาทุกคนมีโอกาสที่แตกต่างกัน เชียนเล่พลาดอันที่มีตราสัญลักษณ์ที่พวกเขาได้รับในโลกจำลองแต่เขาได้หยิบสมบัติชิ้นใหญ่ไว้ในบ้านประมูลใครจะพูดได้ว่านี่คือโชคชะตา เขากำลังจะกลับไปที่ห้องทำสมาธิเพื่อฝึกฝนทันใดนั้นหลานซวนหยูรู้สึกว่ามีบางอย่างที่เขายังไม่ได้ทำดังนั้นเขาจึงหยุดโดยไม่รู้ตัวและมองไปที่โต๊ะ กล่องดำวางอยู่บนโต๊ะอย่างสงบกล่องดูเหมือนแยกออกจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงหลานซวนหยูไม่รู้สึกใจสั่นเหมือนในห้องประมูล อัญมณีน้ำตาสีรุ้งสิ่งที่ทำให้สายเลือดของเขากระหายในแบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน หลานซวนอยู่หยิบกล่องขึ้นมาอย่างโชช้าจิตใจของเขาวุ่นวายอยู่ครู่หนึ่งนี่มันอะไรกัน ทำไมมันทำให้อารมณ์ของเขาผันผวนอย่างมากพอเปิดดูแล้วจะมีอะไรพิเศษไหม เมื่อตงเชียนชิวกลับไปที่หอพักของเธอเธอเดินเข้าไปในห้องทำสมาธิทันที เธอปิดประตูและเดินโซเซไปที่ศูนย์และนั่งสมาธิหลังจากอาบกลิ่นอายแห่งชีวิตในห้องทำสมาธิแล้วเธอรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย ดูเหมือนจะมีค้อนเล็กๆหลายร้อยอันทุบในหัวของเธอและชิ้นส่วนความทรงจำต่างๆพุ่งออกมาพร้อมกับจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอ ด้านหลังมีเงาสีน้ำเงินเข้มที่มองเห็นได้จางๆเงานั้นสีน้ำเงินเข้มออร่าสีขาวหนาพลุ่งพล่าน หลังจากสูดหายใจเข้าลึกๆไม่กี่ทีตงเชียนชิวแทบจะนั่งนิ่งๆไม่ได้แต่อากาศโดยรอบเริ่มลดต่ำลงด้วยอุณหภูมิที่ไม่สามารถควบคุมได้เพิ่มชั้นของน้ำค้างแข็งในห้องทำสมาธิ ออร่าสีน้ำเงินจางๆพุ่งออกมาจากร่างกายของเธอราวกับคลื่นเย็นที่พัดออกไปด้านนอกพลังงานชีวิตในห้องทำสมาธิถูกคลื่นเย็นปกคลุมเกือบจะในทันที ตงเชียนชิวแสดงความเจ็บปวดบนใบหน้าของเธอเดิมทีเธอต้องการลดอาการปวดศีรษะของเธอด้วยการทำสมาธิ แต่ในขณะนี้อาการปวดหัวรุนแรงขึ้นจนทนไม่ไหวทำให้เธอรู้สึกราวกับว่าวิญญาณของเธอกำลังจะสลาย ฉากจากเศษความทรงจำที่ปรากฏขึ้นในใจของเธอก่อนจะชัดเจนขึ้นและสมบูรณ์ขึ้นในทันใด ความทรงจำนั้นทำให้ร่างที่หมดสติของเธอสั่นเล็กน้อยและร่างที่คุ้นเคยเช่นเดียวกับฉากที่ทำให้เธอเศร้าโศกอย่างหาที่เปรียบมิได้ทำร้ายจิตใจของเธออย่างต่อเนื่อง มามาไม่ พ่อแม่ เสียงร้องโศกเศร้าดังก้องอยู่ในก้นปึ้งของหัวใจและผมยาวสีน้ำเงินเข้มที่สวยงามของตงเชียนชิวก็พลิ้วไหว ในทันทีผิวของเธอก็ใสยิ่งขึ้นไปอีกหมอกสีขาวโพลนออกมาทำให้ทั้งร่างของเธอดูเหมือนประติมากรรมน้ำแข็ง พลังจิตวิญญาณของเธอผันผวนอย่างมากและออร่าพลังจิตวิญญาณที่หนาแน่นก็ลอยไปในอากาศข้างหลังเธอร่างลวงตาขนาดใหญ่ค่อยๆโผล่ออกมา สิ่งแรกที่ปรากฏคือดวงตาสีน้ำเงินเข้มคู่หนึ่งดวงตาสีน้ำเงินเข้มขนาดใหญ่เต็มไปด้วยความเยือกเย็นและสิ้นหวัง ถ้าหลานซวนอยู่อยู่ที่นี่เขาจะรับรู้ได้อย่างแน่นอนว่าดวงตาสีน้ำเงินเข้มเหล่านี้มีความคล้ายคลึงกับดวงตาสีน้ำเงินเข้มที่พวกเขาใช้เมื่อปลดปล่อยทักษะการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้แต่มีอารมณ์มากกว่าและความสิ้นหวัง เบื้องหลังดวงตาสีน้ำเงินเข้มเหล่านี้เป็นร่างขนาดใหญ่ที่เกือบจะเต็มห้องทำสมาธิทั้งหมด มันคือฉลามตัวใหญ่และดวงตาสีน้ำเงินเข้มคือดวงตาของมันตัวหยกสีขาวขนาดใหญ่ของมันแผ่กระจายไปทั่วห้องทำสมาธิ ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกร่างกายของตงเชียนชิวก็เริ่มกลายเป็นภาพลวงตา ไม่ข้าอยากเป็นมนุษย์ข้าไม่อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมข้าไม่ต้องการที่จะกำจัดศัตรูของข้าแล้วข้าไม่ต้องการแก้แค้นอีกต่อไป ข้าไม่ต้องการที่จะอยู่ในความเจ็บปวดและการดิ้นรนข้าไม่ต้องการมีชีวิตอยู่อย่างไร้จุดหมายในโลกนี้ข้าอยากเป็นมนุษย์ ความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าก็พุ่งออกมาจากส่วนลึกที่สุดของจิตวิญญาณและร่างกายที่สั่นเทาอย่างรุนแรงของตงเชียนชิวก็แข็งทื่อ หมอกน้ำแข็งบนร่างของเธอก็หยุดกระจายไปในทันทีร่างกายของเธอกลับมาสดใสอีกครั้งและภาพฉลามขาวขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเธอค่อยๆกลายเป็นภาพลวงตาโดยมีเพียงดวงตาสีฟ้าเข้มคู่นั้นเท่านั้นที่ยังคงแข็งอยู่ มาโลกมนุษย์แล้วอยากทำอะไร ไม่มีความเกลียดชังอีกต่อไปมีแต่ความเมตตาและความเสน่หา ร่างสีทองปรากฏอยู่ในสายตาที่คลุมเครือของเธอเขาเป็นคนที่ช่วยเธอฆ่าศัตรูและให้โอกาสเธอมีชีวิตใหม่และทำไมเขาถึงคล้ายกับคนนั้นมากเขาเป็นลูกหลานของเขาหรือไม่ บูม หมอกน้ำแข็งทั่วร่างของเธอก็ระเบิดกลายเป็นออร่าสีขาวที่แข็งแกร่งและขยายออกไปด้านนอก ภาพฉลามขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเธอหายไปในทันทีมีเพียงดวงตาคู่ใหญ่สีน้ำเงินเข้มเท่านั้นที่ยังคงมองเห็นได้ชัดเจน รอยเปื้อนสีน้ำเงินเข้มถูกปล่อยออกมาจากร่างกายของตงเชียนชิวและควบแน่นอยู่ด้านหลังเธอ ในตาสีน้ำเงินเข้มที่อยู่ข้างหลังเธอนั้นค่อยๆเล็กลงและสุดท้ายก็รวมเข้ากับออร่าสีน้ำเงินเข้มกลายเป็นภาพที่เหมือนกับเธอแต่ยืนอยู่ข้างหลังเธออราวกับเงาของเธอหยุดนิ่งอยู่เงียบบอที่นั่น ตงเชียนชิวบ่นว่าไม่ใช่แค่น้ำแข็งเท่านั้นแต่ยังมีสปิริตปีศาจด้วยในที่สุดจิตวิญญาณการต่อสู้ของข้าตื่นขึ้นแล้วหรือ ข้าได้พบเหตุผลและจุดประสงค์ที่แท้จริงในการเข้าสู่โลกมนุษย์แล้ว ข้าสามารถกลายเป็นมนุษย์ได้จริงหรือข้ามาที่นี่เพื่อตอบแทนความโปรดปรานของข้า ร่างสีน้ำเงินเข้มที่อยู่เบื้องหลังค่อยๆก้าวไปข้างหน้าและค่อยๆยกกลืนเข้าไปในร่างกายของเธอ ในเวลานี้ออร่าของตงเชียนชิวก็เพิ่มขึ้นนอย่างฉับพลันและออร่าสีน้ำเงินเข้มก็พุ่งขึ้นราวกับไฟที่ลุกโชนโดยมีร่างกายของเธอเป็นศูนย์กลางวงแหวนวิญญาณก็โผล่ออกมาจากเท้าของเธอทีละวง สีม่วงสีม่วงสีม่วงสีดำ ใช่ในตอนนี้แหวนวิญญาณที่สี่ของเธอก็ปรากฏขึ้นในที่สุดอันดับสี่สิบทะลุทะลวงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เธอเป็นปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวนและวงแหวนวิญญาณสีดำสนิทปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆรอบตัวเธอ ตำนานจอมยุทธผู้ถังซานภาคสี่ Ultimate Fighting สุดยอดการต่อสู้ ตอนที่สามร้อยสี่สิบเจ็ด เกล็ดมังกรเก้าสี ตงเชียนชิวค่อยๆหลับตาลงออร่าเย็นๆรอบตัวค่อยๆจางหายไปมีเพียงพลังงานชีวิตที่รวบรวมโดยห้องทำสมาธิจากทุกทิศทุกทางเท่านั้นที่ยังคงมีอยู่ หลานซวนอยู่นั่งตรงกลางห้องทำสมาธิวางเครื่องรางสีเขียวไว้ข้างหน้าเขาปล่อยให้พลังงานชีวิตที่มหาศาลล้อมรอบปกคลุมร่างกายของเขาสีหน้าของเขามีความกังวลเล็กน้อย เขาไม่รู้ว่าจะเผชิญกับอะไรต่อไปแต่เขาเข้าใจในจิตใต้สำนึกอย่างลึกซึ้งว่าอัญมณีหลากสีนั้นมีความสำคัญต่อเขามากมิฉะนั้นมันจะไม่ทำให้เกิดความกระหายในตัวเขา เขาสูดหายใจเข้าลึกๆทำจิตใจให้สงบปรับพลังสายเลือดในร่างกายของเขาให้อยู่ในสภาวะที่เสถียรที่สุดจากนั้นเขาก็ค่อยๆเปิดกล่องที่อยู่ตรงหน้าเขา กล่องถูกเปิดออกอย่างช้าๆและดวงตาของหลานซวนหยูก็แข็งค้างในทันทีวินาทีถัดมาอัญมณีเก้าสีที่ส่องด้วยออร่าเจ็ดสีก็ค่อยๆปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา อัญมณีหยดน้ำตาปล่อยออร่าสีสันสดใสในห้องทำสมาธิซึ่งแสงไม่สว่างทำให้ผู้คนรู้สึกมึนเมา แสงสีรุ้งอ่อนๆสะท้อนบนใบหน้าของหลานซวนหยูทำให้ทั้งตัวของเขาปกคลุมไปด้วยชั้นสี ด้วยเหตุผลบางอย่างในขณะนี้หลานซวนหยูไม่รู้สึกปรารถนาแบบเดียวกันมากกว่าเมื่อแรกเห็นแต่เป็นความสนิทสนมและความคุ้นเคยราวกับว่าอัญมณีนั้นเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเขา ความรู้สึกคุ้นเคยนั้นรู้สึกสบายมากเหมือนกับการหาคนที่รักและเขาแทบรอไม่ไหวที่จะเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของบุคคลนั้น เขาหยิบอัญมณีสีรุ้งจากกล่องอย่างระมัดระวังมันไม่ใหญ่เล็กกว่าข้อนิ้วของเขาเล็กน้อย เมื่อเขาบีบอัญมณีทันใดนั้นเขาก็ตกอยู่ในภวังค์ ในทันทีมีเสียงที่หูของหลานซวนหยูทันใดนั้นก็มีมังกรคำรามนับไม่ถ้วนราวกับว่าเขาได้เข้าสู่โลกของมังกรยักษ์ในขณะนี้ รอบตัวเขามังกรนับพันและนับหมื่นคำรามเต้นรำมันทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เข้าสู่โลกที่อธิบายไม่ได้ กระแสน้ำวนสีทองและสีเงินในอกของเขาสั่นสะเทือนอย่างฉับพลันและรุนแรงแต่ไม่มีการระเบิดที่รุนแรงกลับสั่นสะท้านเล็กน้อย ท่ามกลางความสั่นสะท้านในเวลาต่อมาหลานซวนหยูพบว่าจุดแสงเจ็ดสีในกระแสน้ำวนสีทองและสีเงินของเขาสว่างขึ้นในทันใด ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงรู้สึกคุ้นเคยอย่างแรงกล้าเมื่อมองดูอัญมณีนี้มาก่อนสีนี้ไม่เหมือนกับสีของแกนของกระแสน้ำวนสายเลือดของเขา ที่มาของอัญมณีนี้ดูเหมือนจะเป็นเก้าสีเท่านั้นในขณะที่แก่นของสายเลือดของเขามีเจ็ดสีแต่มันเป็นอัญมณีเจ็ดสีชนิดเดียวกันที่บานออกด้านนอกจากอัญมณีเก้าสี สีสันกระจายไปในทันทีหลานซวนอยู่รู้สึกเพียงเสียงหึ่งหึ่งในสมองของเขาและทุกอย่างรอบตัวเขาก็เปลี่ยนไปในทันที ทิวทัศน์ตรงหน้าเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงและสภาพแวดล้อมโดยรอบก็ดูเหมือนลวงตาเล็กน้อยแต่ขอบเขตการมองเห็นของเขาชัดเจนอย่างหาที่เปรียบมิได้ หลานซวนอยู่พบว่าเขามาถึงหุบเขาที่ดูเหมือนแห้งแล้งล้อมรอบด้วยภูเขาสูงภูเขาหินขนาดใหญ่ที่ครุฑขระและเต็มไปด้วยรสชาติของความอ้างว้างและความเยือกเย็น ไม่มีอะไรในหุบเขาใหญ่เขามองไปรอบๆและพบว่าเขาสามารถเคลื่อนไหวได้แต่เมื่อเขามองลงมาที่เขาสิ่งที่เขาเห็นคือร่างกายโปร่งใสที่ห่อหุ้มด้วยเจ็ดสี ในขณะนี้เสียงคำรามขนาดใหญ่ก็ดังขึ้นทั่วทั้งหุบเขาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง หลานซวนอยู่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าในทันใดและท้องฟ้าที่แจ่มใสก็เปลี่ยนไปท้องฟ้าทั้งหมดถูกย้อมเป็นเก้าสี ตรงกลางของสีทั้งเก้าเป็นกระแสน้ำวนที่สีเขียวและสีม่วงผสมเข้าด้วยกันและอีกเจ็ดสีกระจายออกไปด้านนอก ทันทีหลังจากนั้นวัตถุจำนวนมากที่ไม่รู้จักตกลงมาจากท้องฟ้าไปยังหุบเขา เงาร่วงหล่นลงมาที่พื้นในตอนแรกพวกมันเป็นเพียงจุดสีดำเล็กๆแต่ค่อยๆจุดสีดำก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงพื้น บูม มังกรยักษ์ตัวแรกล้มลงกระแทกพื้นอย่างดุเดือดมากกว่าครึ่งหนึ่งของร่างกายของมันถูกตราตรึงบนพื้นดินเลือดพุ่งออกมาและพื้นที่ขนาดใหญ่ก็ถูกย้อมเป็นสีแดงทันที ร่างกายที่ยาวกว่าหนึ่งร้อยเมตรนั้นเป็นศพจริงๆโดยมีเกล็ดสีแดงปลิวไปรอบๆเนื่องจากแรงกระทบอย่างมหาศาล เมื่อกี้คืออะไรนั่นคือมังกรมังกรแดงขนาดมหึมาที่มีความยาวลำตัวมากกว่าหนึ่งร้อยเมตรออร่าบนตัวของมันทรงพลังและน่าสะพรึงกลัว อย่างไรก็ตามหลังจากที่ล้มลงกับพื้นมันก็เงยศีรษะขึ้นเล็กน้อยดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธและไม่เต็มใจในชั่วพริบตาต่อมาหัวขนาดใหญ่ของมันค่อยๆล้มลงกับพื้นอย่างช้าๆบูมบูมบูมเงาตกลงมาจากท้องฟ้าอย่างต่อเนื่องทุบลงบนหุบเขาภูเขาในหุบเขาพังทลายลงและพื้นดินแตกร้าวปริมาณเลือดสดที่ไม่สามารถวัดได้ พวกมันล้วนเป็นมังกรยักษ์เมื่อพวกมันล้มลงบางตัวก็เป็นศพไปแล้วแต่บางตัวก็ยังมีชีวิตอยู่และผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ค่อยๆสูญเสียออร่าชีวิตหลังจากล้มลงกับพื้นอย่างรุนแรง มังกรขาวแดงเหลืองน้ำเงินฟ้าทองและเงินยังคงร่วงหล่นลงมา หลานซวนอยู่รู้สึกเพียงว่าการหายใจของเขาเริ่มยากขึ้นในขณะนี้เขาไม่สามารถจินตนาการได้ว่านี่เป็นฉากแบบไหน มังกรยักษ์ล้มลงต่อหน้าเขาเช่นนั้นความเศร้าโศกและความโกรธที่อธิบายไม่ได้แผ่ขยายในอกของเขาขณะที่มังกรเหล่านี้ล้มลง ทำไมมังกรที่แข็งแกร่งถึงล้มแบบนี้ใครมีพละกำลังอันทรงพลังที่สามารถทำให้มังกรจำนวนมากถึงจุดจบของพวกมันได้ ทั่วทั้งหุบเขาภายในเวลาอันสั้นซากของมังกรก็กระจัดกระจายกลิ่นอายของความโศกเศร้าและความตายก็แผ่กระจายไปทั่วทุกมุมของหุบเขา เห็นได้ชัดว่าที่นี่กลายเป็นสุสานของเผ่ามังกร หลานซวนหยูหลับตาด้วยความเจ็บปวดเขากลัวที่จะมองสิ่งเหล่านี้ต่อหน้าเขาเล็กน้อย อย่างไรก็ตามความรู้สึกตกใจอย่างรุนแรงที่กระทบต่อประสาทสัมผัสของเขาไม่ยอมให้เขาทำอย่างนั้นแม้ว่าเขาจะหลับตาลงฉากก็ยังคงปรากฏต่อหน้าเขา ทันใดนั้นโลกก็สั่นสะเทือนหลานซวนหยูลืมตาขึ้นอีกครั้งและมองขึ้นไปบนท้องฟ้า บนท้องฟ้าเก้าสีค่อยๆมาบรรจบกันและร่างขนาดใหญ่ก็ค่อยๆโผล่ออกมา รังสีของเลือดริบรีในอากาศและเสียงคำรามโกรธจัดก็ดังก้องไปทั่วท้องฟ้าและแผ่นดิน แม้แต่มังกรยักษ์ที่ร่วงหล่นเมื่อได้ยินเสียงคำรามพวกมันก็เงยศีรษะขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจและมองไปในทิศทางเดียวกัน บนท้องฟ้ารังสีเก้าสีค่อยๆมาบรรจบกันหนึ่งทองคำและหนึ่งเงินและเงาสองเงาก็แยกจากกันและหลบหนีไปในสองทิศทางที่ต่างกัน จากนั้นร่างขนาดใหญ่ที่มีความยาวกว่าหนึ่งหมื่นเมตรตกลงมาจากท้องฟ้าตรงกลางหุบเขา มันเป็นมังกรยักษ์ที่มีความยาวลำตัวมากกว่า หนึ่งหมื่น เมตรและปกคลุมไปด้วยเกล็ดที่ส่องแสงเก้าสีร่างกายของมันยังไม่สมบูรณ์หัวของมันถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ในขณะที่ร่างใหญ่ของมันอยู่ในกระบวนการที่ตกลงมาสวรรค์และโลกกลายเป็นโลกเก้าสี ทันใดนั้นมังกรทั้งหมดแม้แต่ตัวที่ตายไปแล้วต่างก็พูดความเศร้าในปากของพวกมันท่ามกลางเสียงร้องอันโศกเศร้าของมังกรยักษ์ร่างใหญ่ก็กระแทกกับพื้นกลางหุบเขาด้วยเสียงระเบิด เสียงที่น่าสะพรึงกลัวดังก้องอยู่ในหุบเขาและทั้งหุบเขาก็ถูกย้อมไปด้วยสีสันในทันที หลานซวนหยูจ้องมองอย่างว่างเปล่าร่างกายของเขาทั้งตัวเฉื่อยชาอยู่แล้วร่างใหญ่นั้นคืออะไรมังกรตัวนั้นเขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ในบันทึกด้วยซ้ำร่างของมังกรอาจยาวได้ถึงหมื่นเมตรทำให้มังกรหลายหมื่นตัวไว้ทุกเมื่อกี้คืออะไร ราชามังกรไม่มันไม่ใช่แค่ราชามังกรแต่อาจเป็นเทพเจ้ามังกร เมื่อเทพเจ้ามังกรยักษ์ล้มลงหลานซวนหยูรู้สึกเพียงว่าหัวใจของเขาถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆความเศร้าโศกที่ไม่สามารถอธิบายได้แพร่กระจายในหัวใจของเขาทำให้ร่างกายของเขาสั่นอย่างรุนแรง ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคสี่ Ultimate Fighting สุดยอดการต่อสู้ ตอนที่สามร้อยสี่สิบแปด หอกแยกอเวจีศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ บนศพของเทพเจ้ามังกรยักษ์แสงสีรุ้งดูเหมือนจะสะท้อนกับเขาราวกับว่าต้องการบอกอะไรบางอย่างกับเขา สีรุ้งบนท้องฟ้าค่อยๆหายไปเหลือเพียงโลกที่รกร้างแต่ศพขนาดใหญ่ของเทพเจ้ามังกรเก้าสีทำให้จิตใจของหลานซวนหยูสั่นไหว ทุกอย่างค่อยๆจางลงรวมทั้งหัวใจของหลานซวนหยูบริเวณโดยรอบกลายเป็นสีดำสนิท ร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อยและหลานซวนหยูก็ตื่นขึ้นเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งก็พบว่าเขายังคงนั่งอยู่ในห้องสมาธิในหอพักของเขา อย่างไรก็ตามความเศร้าโศกและความโกรธในหัวใจของเขาไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อยโดยการกลับมาของสติ หลานซวนหยูนั่งอยู่ที่นั่นจ้องมองอย่างว่างเปล่าเมื่อกี้นั่นเป็นความฝันเหรอ นั่นเป็นความฝันจริงๆเหรอ เขาก้มศีรษะลงและมองที่มือขวาโดยไม่รู้ตัวแต่ก็ต้องแปลกใจที่พบว่าอัญมณีสีรุ้งที่เขาถืออยู่ในมือหายไปอย่างไร้ร่องรอย หายไปไหนแล้ว หลานซวนหยูรีบมองไปรอบๆตอนนี้เขามั่นใจอย่างสมบูรณ์แล้วว่าภาพลวงตาทั้งหมดนั้นเกิดจากอัญมณีเก้าสีนี้แต่ทำไมอัญมณีถึงหายไป เมื่อไม่มีอะไรรอบๆอัญมณีดูเหมือนจะหายไปจากอากาศเบาบาง ไม่มีเครื่องมือใดที่สามารถตรวจจับสิ่งพิเศษเกี่ยวกับมันได้แต่ความจริงแล้วมันเป็นความลับของตระกูลมังกรมันเกี่ยวข้องกับการมีอยู่ของเทพเจ้ามังกรด้วยซ้ำและมันหายไปจากอากาศแบบนี้ ในขณะนี้หลานซวนหยูรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในตัวเขาเพราะเขาค้นพบว่าความผันผวนของสายเลือดในอกของเขาดูจะแตกต่างออกไป กระแสน้ำวนสีทองและสีเงินตามปกติซึ่งหมุนตลอดเวลามักจะส่งความผันผวนของสายเลือดให้เขาเสมอเพื่อให้เขารู้สึกได้ชัดเจนว่าสิ่งเหล่านี้มั่นคงหรือไม่ในกรณีที่มีปัญหาเขาจะต้องเร่งทำให้มันเสถียร แต่ในเวลานี้เขารู้สึกประหลาดใจที่พบว่าความผันผวนของสายเลือดของเขาหายไปพร้อมกับกระแสน้ำวน เขาทบทวนตัวเองเขาอดไม่ได้ที่จะแปลกใจเมื่อเห็นกระแสน้ำวนสายเลือดของเขาอีกครั้ง กระแสน้ำวนทองและเงินหายไปหรือไม่ไม่มันยังคงอยู่ที่นั่นมันเปลี่ยนไปอย่างมากเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน ในกระแสน้ำวนสองสีทองและสีเงินดั้งเดิมสีของพลังสายเลือดทั้งสองแยกจากกันอย่างชัดเจนโดยอาศัยแรงเหวี่ยงจากการหมุนของกระแสน้ำวนและความช่วยเหลือของนานะในขณะนั้นเท่านั้นจึงจะสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้ อย่างไรก็ตามในใจกลางของกระแสน้ำวนหลานซวนหยูเห็นว่าทั้งสองผสมผสานเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์สายธารทองและเงินทั้งสองสายไม่สามารถแยกจากกันได้ที่แปลกไปกว่านั้นคือไม่มีความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่ายเลยราวกับว่าพวกมันเป็นฝ่ายเดียวในตอนแรก มันเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมพวกมันถึงไม่ขัดแย้งกันอีกต่อไป สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือตรงแกนของกระแสน้ำวนนั้นแสงเจ็ดสีเล็กๆที่แต่เดิมนั้นขยายออกไปเป็นสิบเท่าและมันมีขนาดเท่ากับเล็บมืออยู่แล้วมันไม่ใช่เจ็ดสีอีกต่อไปแต่เป็นเก้าสี ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงของแกนกลางของเขาที่ทำให้กระแสน้ำวนทั้งหมดกลายเป็นแบบนี้สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร หลานซวนอยู่เข้าใจมันเกือบจะในทันทีมันหมายความว่าสายเลือดมังกรทั้งสองของเขาจะไม่ขัดแย้งกันอีกต่อไป เขาไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับความขัดแย้งอีกต่อไปเมื่อเจาะทะลุและได้รับบาดเจ็บเพราะสิ่งเหล่านี้ ทั้งหมดนี้เกิดจากอัญมณีหยดน้ำตานั่นหรือไม่มันหลอมรวมเข้ากับร่างกายของข้าหรือไม่ สามแสนหนึ่งหมื่น เหรียญสหพันธรัฐ หลานซวนอยู่เดิมเป็นทุกข์เล็กน้อยแต่ในขณะนี้เขาโล่งใจอย่างสมบูรณ์อัญมณีที่ซ่อนความลึกลับของตระกูลมังกรสามารถเทียบได้กับเหรียญสหพันธรัฐเพียง สามแสนหมื่น เหรียญได้อย่างไรนี่เป็นสมบัติล้ำค่า ความฝันในตอนนี้ก็ส่งผลต่อเขาอย่างมากเช่นกันอย่างน้อยเขาก็สามารถยืนยันได้อย่างหนึ่งว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ย่าเงินครามของเขามีความสัมพันธ์ที่แยกไม่ออกกับตระกูลมังกรไม่เช่นนั้นเหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย กระแสน้ำวนสายเลือดเก้าสีของเขาค่อนข้างเกี่ยวข้องกับแสงเก้าสีนั้นนี่หมายความว่าพลังของสายเลือดของเขาได้พัฒนาและกลายเป็นสายเลือดของเทพเจ้ามังกรเพราะอัญมณีเขาได้รับส่วนหนึ่งของสายเลือดของมังกรทองหรือไม่ หัวใจของหลานซวนหยูก็ร้อนขึ้นเล็กน้อย เขาตรวจสอบแกนเก้าสีโดยไม่รู้ตัวด้วยพลังจิตของเขาการเพิ่มสองสีดูเหมือนจะทำให้สายเลือดของเขามีเสถียรภาพแต่ทำไมในเก้าสีของเทพเจ้ามังกรสีเขียวและสีม่วงเป็นแกนกลาง พลังจิตของเขายังคงตรวจสอบลึกลงไปถึงแกนกลางเมื่อจิตสำนึกของเขาสัมผัสพื้นผิวของแกนกลางความเศร้าโศกที่เริ่มลดลงเล็กน้อยก็กลับมาอีกครั้ง หลานซวนอยู่รู้สึกร้อนในอกเนื่องจากอารมณ์ระเบิดเขาลืมตาขึ้นโดยไม่รู้ตัวและทันใดนั้นก็พบว่ามีออร่าเก้าสีแผ่ออกมาจากหน้าอกของเขา เขาผงะและรีบเปิดเสื้อของเขาและทันใดนั้นก็พบว่ามีเกล็ดพิเศษอยู่ตรงกลางหน้าอกของเขามันเป็นเกล็ดแปลกๆที่มีรูปร่างเหมือนหยดน้ำเก้าด้านเป็นตัวแทนของเก้าสีที่ต่างกัน มีเจ็ดสีขอบบนขอบและสองส่วนที่ยื่นออกมาตรงด้านบนพวกมันสอดคล้องกับสีม่วงและสีเขียว เกล็ดมีขนาดเท่าเล็บมือแต่อารมณ์ที่เข้มข้นถูกปลดปล่อยออกมาจากมัน เกล็ดมังกรเก้าสี เขาหวนนึกถึงร่างขนาดใหญ่หนึ่งหมื่นเมตรที่ตกลงมาจากท้องฟ้าโดยไม่รู้ตัวเกล็ดของมังกรทองก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ หัวใจของหลานซวนหยูเต้นเร็วขึ้นทันทีนี่เป็นเกล็ดของเทพเจ้ามังกรหรือไม่มันถูกสร้างขึ้นด้วยอัญมณีที่มีรูปร่างหยดน้ำตาหรือไม่ โดยจิตใต้สำนึกพลังจิตของเขามองเข้าไปในเกล็ดทันที ทันทีที่พลังจิตวิญญาณของเขาทะลวงเข้าสู่เกล็ดความรู้สึกโกรธและความเยือกเย็นอันแรงกล้าที่อธิบายไม่ได้ก็ท่วมท้นทะเลวิญญาณของเขาในทันใด ได้เกล็ดบนหน้าอกของหลานซวนหยูที่เป็นศูนย์กลางแสงเจ็ดสีก็ผลิบานออกมาปกคลุมทั่วร่างกายของเขาทันทีกระแสน้ำวนสีทองและสีเงินในร่างกายยังถูกย้อมเป็นเจ็ดสีในทันที หลานซวนหยูรู้สึกได้ชัดเจนว่าพลังงานชีวิตในห้องทำสมาธิรวมตัวกันอย่างบ้าคลั่งเข้าหาร่างกายของเขาและถูกดูดซับอย่างบ้าคลั่งมันยังถูกแปลงด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ ร่างกายของเขาค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นดาวงตาของเขาปิดลงเขาไม่เห็นว่าในขณะนี้ในดวงตาของเขามีแสงเจ็ดสีเป็นระลอก มือขวาของเขาเริ่มสั่นเล็กน้อยและแหวนสีน้ำเงินเข้มที่เขาสวมอยู่บนนิ้วหัวแม่มือและที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ก็สั่นสะเทือนทันที หอกสีน้ำเงินเข้มที่เขาเคยใช้มาหลายครั้งก่อนหน้านี้ปรากฏขึ้นจากอากาศบางๆและตกลงไปในกำมือของเขา หลานซวนหยูอายุเพียงสิบสองปีรูปร่างของเขาไม่สูงเกินไปและเมื่อเทียบกับหอกขนาดใหญ่นี้เขาดูตัวเล็กมาก เขาดึงหอกออกมาหลายครั้งแล้วแต่เขาไม่สามารถจับมันได้แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไปทันทีที่เขาจับหอกเกล็ดบนหน้าอกของเขาก็ร้อนจัดความยิ่งใหญ่ที่เบ่งบานจากส่วนลึกของหัวใจของเขาไปสู่ภายนอกปกคลุมหอกในทันที มันสั่นเล็กน้อยและน้ำหนักของมันก็เบาลงทันใดและหลานซวนหยูก็สามารถจับมันได้ นี่คือ ตาของหลานซวนหยูหยุดนิ่งและเขาก็โบกมือหอกสีน้ำเงินเข้มในมือของเขาโดยไม่รู้ตัว ออร่าสีน้ำเงินเข้มผ่านด้านหน้าของเขาและฉากที่น่าตกใจก็ปรากฏขึ้นรอยร้าวอันมืดมิดปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆในสถานที่ที่หอกเคยผ่านไปในเวลาเดียวกันในใจของหลานซวนหยูมีคำห้ากรรมปรากฏขึ้นในใจของเขาเอง หอกแยกอเวจีศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ นี่คือชื่อของมัน หอกแยกอเวจีศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ช่างเป็นชื่อที่เอาแต่ใจ รอยแตกสีดำในอากาศค่อยๆปิดลงแต่ช่วงเวลาออร่าที่น่าสะพรึงกลัวที่ผ่านมายังคงทำให้หัวใจของหลานซวนหยูสั่น เมื่อรอยร้าวสีดำปรากฏขึ้นเขาประหลาดใจที่พบว่าทุกสิ่งรอบตัวเขาถูกกลืนเข้าไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานชีวิตก็ไหลออกมาอย่างทรงพลังอย่างยิ่ง